ผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงงานปุ๋ยนะครับ ที่ท่ามะกานะครับนะ นี่ก็ขึ้นสองทีครับ รอบนี้ นี่ ปุ๋ยห้าเกษตรนะครับ รอบนี้ผมจะไปลงที่นาซ่านนะครับนะ นี่ก็กำลัง ขึ้นเลยนะครับ นี่ตามมาดู เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นต่อนะครับ อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็มาขึ้นตรงนี้ก่อน นะครับนะ200ลูกครับ ตรงนี้10 ตัน โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยลงพรุ่งนี้นะครับ นี่ วันนี้มันแน่นอนนะแบะแป๊บเดียวนี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่กันที่ โรงงานปุ๋ยตัวนี้ปุ๋ยห้าเกษตรนะครับ สำหรับ เดี๋ยวนี้ก็ลงนาซ่านสุราษฎร์นะครับ ร้านไหนที่ยังไม่มีรถ วิ่งปุ๋ยหรือว่าวิ่งไม่ทันหรือไม่ได้ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามเบอร์โทร 0636423652 นะครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นข้าวสารเป็น พวก งานที่เราต้องใช้รถเทรลเลอร์ครับผมบริการอยู่นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับนะ ตอนนี้มาขึ้นเอาไปลงที่นาซ่านกันก่อน นะครับ ปึ๊บ นี่มาแล้วมาอุ้ย ปึ๊บมาแล้ว ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ โอเคครับยังไงก็ เดี๋ยวไปต่อกันที่ โรงซ่องเลยนะครับ อันนี้ขึ้น ที่แรกก่อนเดี๋ยวไปต่อกันที่ซ่องนะ ครับสวัสดีครับทุกคนนี่มาอยู่กันที่จุดที่ซ่องแล้วนะครับ นี่โรงงานปุ๋ยไทยพัฒนานะครับนี่ทีมงาน กำลัง ที่เป็นตั้งอยู่นะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดู บันทีนี้บรรจุ สดๆเลย นี่ครับ นี่ ปึ๊บ นี่นาคนบ้านเรานะครับคนสุราษฎร์นะ ปึ๊บ นี่ลากขึ้นไปเลย เรามาอยู่ที่โรงงานปุ๋ยไทยพัฒนาครับ ตรงนี้จะเป็น ติดเขตของ กาญจนบุรีนะครับ ปึ๊บ โอเคครับปุ๋ยชุดนี้ลงสุราษฎร์นาซ่านครับ สวัสดีครับผม